แล้วเมื่อกี้ทำไมมันไม่ขึ้นรูปนี้ ฟังออกใช่ไหมนี่ฟังออก ฟังออกมันบอก
โอ้โห โอ้
ฮะ
โอ้โหถึงจะเกรียนเนาะ ตื่นกันละ
Breaks through the darkness.
ฉลามดุกว่า
เล่นเป็นตัวเดียว อย่ามาแย่งเล่นเด้อ แล้วเขาจะฟังว่าวรู้เรื่องไหมนั่น
ไปด้วยแครี่สองตัวแม่งเลย
อย่าด่าเด้อเล่นบ่เป็น จะยืนอยู่เฉย
พี่ก็เล่นไม่
ๆฮะ อ่ะพูดใหม่
โหลดมาตะกี้นี่แหละ
โอ้ ฮ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกคนต้องมีครั้งแรกเสมอ เวอร์ดี้ถ้านะ พี่บอลพรุ่งนี้แล้วกันนะ จบเกมนี้จะไปนอนสลบแล้ว
As twilight falls, the new moon draws.
คือคือมีแล้วใช่ไหม นี่เห็นบอมาปึ๊บ
ถอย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 
อย่าให้พี่ตึงน้อง
มันวิ่งไม่ไปคือมัน
ให้พี่ตึงแค่นั้นแหละ
The new moon
ถอยอีก เห็นไหม หนึ่งหนึ่งตัวผ่านไป
may be dark, but our hope outlives
แอบด่าในใจแล้วหนึ่ง
ไม่ได้ไม่มี
โอ้โห เหี่ยวขนาดนี้ต้องมีหลายคำเหรอ
พี่มันแย่งไงมาจาไม่ได้โอ้โห
นี่เข้าไปในอันนี้สลอตลอดเลยไหม นี่ตุยตัวที่สองแน่เลย
ตายมันจะตายมันจะตาย
แต่มาจาสวยกว่า มันไม่ตาย
ไม่ขยับ
Swift, silent, and precise.
แล้วจะวิ่งออกมาทำไมก่อน งงแฮง
ได้
อุตส่าห์เขาไปหลีในก้อหยาพวกเนี้ย
แชร์แค่นี้อะพี่ ไปละนอนละ พี่แข่งแล้ว
ไปก่อนเด้อ
สวย
เศร้าใจกับตัวเอง
เนี่ยนะ ถอยมาถอยมา
นั่น มาสะล่ออีกดอก
Arrow is my answer.
ไปวับกลางเดินนี่ได้ไหม
The forest is on my watch when the moon is shrouded in darkness.
ไม่ได้ โอ้ยพี่อย่าทำผมพี่ ผมกลัวแล้วพี่ พี่อย่า
Watch your back. Wise choice.
ช่วยด้วย
ไผไผสิไปซอย
Understood.
มาซอยนี่
สภาพคนช่วยนี่แหละคือสตุ ย
Won't give in,
หู เลย
no matter how much more suffering they get.
ไม่น่าจะง่ายอ่ะคืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
May the moon forever shine upon us.
ฆ่าฉัน
วง
สะเถิด
You have
อะไรเห็นไหมหงายท้องปางงางลงได้ไหม
โอ้
Eclipse.
พี่พี่โอ้โห
อะไรอะไรเห็นบอบอกแล้ว
I'm ready to re-enter the battle.
จะเป็นแมวกี่ชีวิตเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ชนะมาดู
อย่าใช้คำว่าเราเอา
ฟังนะ
ตัวเก่าตัวเดิม
The way of the bow.
เบิ่งยิ่งทัวถีบทัวแดนอีหลีเอา
Flexible, reserved, and understated.
ตัวเก่าจริงๆชะลออะไรก่อนดูสิ
บอกว่า
ไปละ
The moon partially sheds her grace
นอนเลยแล้วนอนเลยแล้ว สภาพยิ้มยิ้ม
on every corner of the forest.
โอ้ยโอ้ยมันตาม
ไหนดูดิ
หนีไปไหน
ไหนหันให้ดูหน่อย
คือก็
เปิดเลยปิดไฟจะนอนแล้วเนี่ย
โอ้ยเบิ่ง
ปิดไฟจะนอนแล้ว
มันก็สิตายอีกแล้วบัด
เปิดทำไมปิดไฟไปเดี๋ยว
สภาพ
อยู่พี่ปิดไฟแล้วเนี่ยเปิดทำไม
น่ะโดนอีก
You can't
มืดไหม
อีกอะ
run from my arrow.
เราภาพควรจะนอนอยู่แล้ว
Fade into the moonlight.
ไหนดูดิ
ไอ้ support ตา
อะไร
support ตาถอยมาถอยมา
ใครพามาเล่นอันนี้
The moonlight.
ไหนดูสาวหน่อยดูสาว
เอ่อเห็นพี่ที่ทำงานเล่นก็เลยลองโหลดมา
ตีสดเหรอ
แกบอกว่ามันเล่นง่ายกว่าอันนั้น
ตีสดเหรอ
ก็เลยมาเล่นคนเดียวบัดอ้าว
ถามว่าที่ไหนไม่มีตังค์
งงมากเมื่อกี้ทะลุกำแพงได้ทำไม
ตังค์เยอะ
อาร์ วี ก็จริง
ฮะ
คนไทยเล่นน้อย
Elves won't give in, no matter how much more suffering they
ไม่ยืมไม่ยืม
แกบอกว่ามันเล่นคล้ายๆกันนะก็เลยเอออันนี้ก็ได้วะ
มันพอดีเลย ทำนอนให้พอดีเลย
The Moon impartially sheds her grace.
โอ้ย
ทำไมพี่บอล
โอ้ไปเรื่อย
Forest.
ไหนดูสาวหน่อย
แล้วทำไมถึงมาเล่นอันนี้ล่ะมีสุอันเลยไหม
ไม่จะดูสาวตรง นี่เสื้อดำป้าบอกใครไปวันนี้กันวะ
อาวีหมดไปเยอะก็เลยย้ายเกม
When the moon is shrouded.
โอ้โหเติมทุกเกมอย่าว่าว
แล้วแล้ว
ย้ายแม่งเลย
เราเที่ยวเราเที่ยว
เติมทุกเกมไม่ใช่หรือ
เอาไป
For Azria,
อย่าเอาความจริงมาพูดอายเขา
โอเคโอเค
May the moon forever shine upon us.
คนมันรวยอะเนาะเงินมันเกินกระเป๋ามันก็ต้องเติมเป็นธรรมดา
เราต้องชนะ เรา ไปละ
Trespassers will not be tolerated. The forest might burn, the moon may be dark, but our
มักแลนเข้าไปเนาะ
lives everything.
มันก็จะลงช้าเกิน
อ้าวเรียบร้อยแห้ง
ไปก่อนเด้อวาบอยู่นี่สิถึงยิ่งมานี่
A tactical retreat.
ไม่นะยิงผม
For Azria, our last homeland.
มีใครเว้าด้วยไหมมีคนเปิดไมค์เว้าเว้านำบ่นี่ฮะเขาฟังออกบ่เนาะไม่น่าเนาะเอ้า
ผมนี่ มีแต่เฮาสองคนนะ
เว้าได้เสย
A gift from the great
มีเฮาสองคนฟังเอ้ยเว้าได้เสยแหมเอา
The way of the bow. Flexible, reserved, and understated.
ฟังจากสตรีมมอง
The way of the hunter.
เบิ่ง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 ยิงทั่วทีปทั่วแดนแหมโอ้หาเฮ็ดมากเลย
And sincere.
มาละตาย
อ้าวเฮ้ยสวัสดีครับพี่แอะมันมาข้างหลังไม่บอกเลยอะ
ซ้ายไงเห็นบ่นั่นเอาคือเสียงดังแท้เนาะบัดอยู่กับผู้ใดเนาะ บัด
The moon graces us again, my fight carries.
ตายไหมนี่เมื่อกี้นั่น
หืม
The moon
ยิงตัวนี้เล่น
no mercy to the foes of Azria.
กลาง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 
Destroyed a turret. Our turret is under attack. The way of the arrow. Swift, silent, and precise.
นี่ผมเป็นตรงกลางเลย
เอาเกินต้าน
Eclipse.
คอพับลงอีกแล้ว สภาพ ตายเท่าไหร่แล้วนี่ สี่
ด้วย
I'm ready to re-enter the battle.
โดนสะกิด โอ้โห
ตัวนี้ก็เข้าเร็วเกิน
แรงจัง ไปโหลด พับจี มาเล่นด้วยกันไป
ฮะ
เดี๋ยวแบก
ฮะ เว้ากับไผนี่ อู้ย
โหลด พับจี มา
โหลดแหละ <laughs> อย่าสิให้ไปเล่นอันนั้นเถาะ
Watch when the moon is shrouded.
เว้าอีหลี อันกระ อันกระโด เอ้ยบ่แม่นคนละอัน ใช่ไหม อันที่มันยิงอ่ะ ใช่ไหม อันเดียวกันปะ มี มี มีในเครื่อง
อันหนึ่ง
เคยเล่นแล้ว ไปทั่วทีปทั่วแดน คักปานนี้อีกเอา
ผมจะตาย
ทำไมตัวเมื่อกี้คือเร็วมาก
May the moon forever shine upon us. The moon impartially sheds her grace on every corner.
ชนะแล้วไป จะตุยแล้ว
บอกแล้วเดี๋ยวก็ชนะ
Watch your back.
เชื่อมัน
ยืนอยู่ซื่อๆเนาะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะตาย
พี่บอลไปยัง <laughs> พี่บอลไปใส่นี่ พี่บอล สลบไปแล้ว
โหห้าเก้าไม่ได้ เอ็ม วี พี What the fuck man
รออยู่ เอา ไม่มัน ทำไมมันไม่ให้ ชนะเสยพนะเอา อุ้ยเบิ่งดีล่ะ อยู่ไหนอ่ะสามหูได้จั่งใดว่ามันคือแรงเขาให้มาเฉยๆเอามาติดไว้ซื่อๆเพิ่งจะเล่นเลยเพิ่งจะเล่นพี่บอลว่าวเนี่ยนี่มีคนฟังออกอยู่สามคนที่เหลือปล่อยเขาไปที่เหลือบ่ต้องให้เขาฟังออกเว้าเลยเด้อ
เป็นเป็นกาไหมปล่อยเป็นนกเป็นกาไหม
ฮะโต๊ะเก่าเด้ออย่ามาแย่งเด้อบอกไว้ก่อน
I am the moonlight that breaks through the darkness.
แล้วตรงข้างล่างไม่มีใครมา
ประเด็นเป็น support แทน
พี่พี่บอลว่าวว่าวแข่งว่าวแข่งพี่โอเนี่ยล่าสุดเปิดพัดลมล่าสุดเปิดพัดลมให้คนฟังแล้วเดี๋ยวนี้เลือกผิด
mobilelegends.
เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนบอกก่อน
Battlefield. Smash them! All troops deployed! As twilight falls, the new moon draws near.
นี่ดูอะไรดูอะไรเลยยินเฉย
ยืนอยู่เฉยๆทำอะไร
ๆอ่า
ฮะ
ทำมาเพลงไหม
The way of the arrow. Swift, silent, and precise.
คือให้ดูอะไร
เออ
ความสามารถเอา
For the glory.
ความสามารถอีหยัง
ให้ดูท่าวางไหม
Wise choice.
ซื่อ
ให้ดูท่าวางไง
ๆบ่เข้าไปดอกถ้าสมมุติไปอยู่ในวงคือ
ไม่เป็นไรไง
Yeah.
อ้าวทำไมมันไม่ชะลอเหมือนฝ่ายตรงข้ามล่ะเมื่อกี้อะ
Homeland.
ยิงช้าเกินพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ไม่ฉลองมันไม่เหมือนกัน
หยุดเวลา
You have slain an enemy!
My aim is true.
วงทีมเรากับวงทีมตรงข้ามมันไม่เหมือนกัน วงทีมเราเหยียบได้
ตายแล้ว อะไรมาปุ๊บคือหมุนติ้วติ้วอะ
Watch your back.
อย่าตามมา <laughs> อย่าตามมาบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนว่าอย่าตามมา คือตัวหมุนไปไหน ยังอยู่จะไปแล้วพี่หมี เลยเวลาแล้ว อยากนอนสลบแล้วตอนนี้
ไอ้ไร้สาระเขาไม่นอนกันหรอก
You can't run from my
โอ้โห โอ้โห ไผบ่นอนเดี๋ยวนี้
Perish in the sacred
คือใครไม่นอนก่อน
shine upon us.
โมเมนต์ข้างข้าวแล้วนี่สิออกหากินยามมื้อแลงเด้อ ดีอยู่นี่ก่อนเด้อ เข้าไปก่อนนะแล้ว
The way of the hunter. Moderate.
อย่าบอกว่าเล่นถึงเช้าแล้วไม่หลับไม่นอน งงมากคุณนะ ตายแล้ว ตายแล้วคุณนะ
My arrow is my answer.
ทำไมยิงตัวนี้ไม่ได้ล่ะ นานเนาะกว่าจะลดไหม แล้วตัวนี้มาจากไหน
Moonlight. I walk in the great forest.
โอ้ไม่ตายอ่ะ
พี่บอลไปไหน พี่บอลไปอยู่หม้องใดนี่ เอาฟาดหัวสองเทือตายเลยเหรอ ป้าแล้วทางนี้ยิงอยู่ว่าสั่นเนี่ย
อยู่เฉยๆ
ทางนี้คือยิงแบบ
The moonlight spares no mercy to the foes of our.
วาย เสียงไม่ใช่พี่ปานิโม พี่โอ
Trespassers will not be tolerated.
พี่ หมี พี่ปานิโมวันนี้ยังไม่มาเลย
Moon forever.
น่าจะทำโอ เอายิ่งอย่าง ยิ่งอย่าง เอามาอีกแล้วข้างหลังนี่เด้อ เห็นอยู่ในป่าหญ้านี่ อะไรกันครับเนี่ย ใจเย็น
Bow before the glory of the moon goddess.
พี่โอเว้ากับพี่หมีเนี่ยพี่ พี่หมีนึกว่าเป็นพี่ปานิโม
ช่วยก่อน
ช่วยใส่ละไผสิไปเห็นยู่ใส่
มาช่วยก่อนเออเรียบร้อย
ตุยแล้วเหรอ งงมากมาตั้งบักหลายโตนึงแหม เปิดพัดลมใส่ กันละเด้อบะ ทำไมมันไม่ให้กดล่ะ ตาย บอกแล้ว อ้าย ตายจอย มีคนช่วย มีคนมาแบก ก็เลยยิงไปทั่วทีปทั่วแดน พี่บอล พี่บอล พี่บอลกลับไป พี่บอลกลับไป
Re-enter the battle. The way of the bow. Flexible, reserved, and understated.
ทำไมไปจุ่มอยู่ตรงนั้นเต็มอาญาล่ะวะนี้ อันนั้น เล่นไปแล้ว เล่นไปแล้ว เล่นไปแล้วสองเกม
The forest might burn,
เอาข้อนี้ไป ใส่เบิร์ดเนาะมาดิ
the moon may be dark, but our hope outlives everything. The forest is on my watch when the moon fade into the moonlight.
ไม่มี
อย่าสิ มันบ่มีอีหยังให้ใส่เลยแหม กูตัวนี้ก็สิปาดกันอย่างเดียวเลย พี่โอเก็บตัวนี้ไปสิ กดใส่เบิร์ดสุอันล่ะ
May the moon have mercy on you.
มาอีกแล้ว
May the moon
เข้าไปทำไม
shine upon us.
โคตรมันเลย
อะไร มันอยู่ผู้เดียว มันอยู่ผู้เดียวมาเปิดพัดลมให้กันฟังอีกแล้วโอ้
เรื่องเสียง
ไป ไปนอนอีดีล่ะ อันนี้คืออะไร ดาวเด่น ดาวเด่นนี่หยัง ดาวสวย ดาวเลิศ ดาวเด่นเหรอ งงมาก เศร้าแล้วเด้อ นี่ ใครฆ่า อุ๊ย ใครฆ่าเพิ่นวะ